สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ adpok ก็จะมารีวิวสเปคคอมนะครับที่ใช้กับ CPU ไอ สาม Gen สอง แล้วก็นี่แหละครับการ์ดจอ Intel นะครับที่ออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับวันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกเลยนะครับที่ adpok เอามาจับคู่จัดสเปคคอมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้รอติดตามรีวิวแยกได้เลยนะครับผมว่าการ์ดจอ Intel มันดีไม่ดียังไงนะครับเดี๋ยว adpok จะมาทำคลิปแยกให้ดูนะครับเอาละครับในส่วนของสเปคคอมวันนี้นะ CPU ก็จะเป็นตัว ไอ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เอฟ นะครับเป็น CPU ที่เหมาะมากๆเลยสำหรับการเล่นเกมใครที่งบน้อยนะครับสี่ core แปด thread ยังเพียงพอต่อการใช้งานนะครับอ่าแล้วก็การ์ดจอครับผมของ Intel ก็จะเป็นตัว Intel ARC เอ สามแปดศูนย์ นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับความแรงก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งหกห้าศูนย์นะครับผมสูสีกันนะครับแต่ราคาก็ค่อนข้างถูกเลยนะครับราคาไม่เกิน หกพัน นะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเล่นเกมได้ประมาณไหนนะครับส่วนแรมกับ SSD ก็เหมือนเดิมครับผมแรมก็จะเป็นแรมสิบหกกิกครับ อาร์ จี บี แบบนี้เลยแล้วก็ เอ็ม ทู ความจุ ห้าร้อยกิกกันเลยนะครับแล้วก็เมนบอร์ดเป็น เอส หกหนึ่งศูนย์ นะครับ อ่ะแล้วก็ใครที่ซื้อการ์ดจอ Intel แยกไปนะครับผมแนะนำตรงที่ให้ไปเปิดฟังก์ชันที่ตัวเมนบอร์ดนะครับมันเรียกว่า Resize Bar นะครับมันจะทำให้ความแรงของการ์ดจอเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแบบในระดับหนึ่งเลยแหละนะครับแต่ถ้าใครที่สั่งประกอบคอมกับ adpok เนี่ย adpok ก็จะเปิดให้พร้อมใช้งานเลยผมทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยมันทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับใครที่ซื้อการ์ดจอแยกไปก็อย่าลืมไปเปิดด้วยนะครับเดี๋ยวยังไง adpok จะทำคลิปแยกการเปิด Resize Bar ให้ดูแล้วกันนะครับเอาล่ะในส่วนเกม พับจี นะครับเฮ้ยไม่ใช่เกม Fivem นะครับการปรับตั้งค่าที่การ์ดจอตอนนี้เหมาะสมนะครับผมลองหลายค่าแล้วนะครับค่าที่เหมาะสมก็จะอยู่ประมาณ normal นะครับก็คือ ค่าระดับเริ่มต้นเลยนะครับลองปรับ high ปรับ very high ดูแล้วมันก็ได้แหละถ้าแบบเลยเล่นฟาร์มได้คนไม่เยอะคือมันเล่นได้อยู่นะครับแต่ถ้าแนะนำเอาลื่นนะผมแนะนำปรับเป็น normal ก็พอนะครับอ่ะมาดู setting กัน เนี่ยครับ normal นะครับ ตามนี้เลยมันจะลื่นนะครับ ถ้าสูงไปกว่านั้นบางทีมันอาจจะหน่วงนะครับก็โดยที่ว่าการ์ดจอมันราคาประมาณเนี้ยประมาณประมาณ หกพัน อ่ะตีตีไปเลขกลมๆประมาณ หกพัน แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกับ หนึ่งหกห้าศูนย์ หนึ่งหกห้าศูนย์ มันก็ยังปรับ very high ปรับ high ยังไม่ค่อยลื่นนะก็ปรับได้ normal พอๆกันนั่นแหละนะครับอ่าแล้วก็อย่าไปฝืนการ์ดจอความแรงก็ ประมาณนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับเนี่ยครับ frame rate ตอนนี้ก็ประมาณร้อยเฟรมหรือว่าเก้าสิบปลายๆนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับอันนี้คือ คือคนไม่ค่อยเยอะนะครับคนไม่ค่อยเยอะถ้าคนเยอะก็อาจจะอยู่ประมาณห้าสิบเฟรมสี่สิบเฟรมราวๆนี้นะครับแต่โดยรวมแล้วก็ เล่นได้สบายนะครับกับการ์ดจองบประมาณ หกพัน บาทก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับคุ้มอยู่ ไป เดี๋ยวผมพาไป ที่ที่คนเยอะๆให้ดูนะครับ ไปตรงนี้ดีกว่าไปตรงอู่ช่างเนาะแล้วก็ ไปที่ เลเบลนะครับ ปักหมุดก่อนจำทางไปอู่ช่างไม่ได้ ไป ก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับใครที่ งบน้อยๆนะครับงบ ประมาณหมื่นกลางๆอย่างเงี้ยผมไม่เกิน สองหมื่น ก็ได้คอมเล่น Fivem ลื่นแล้วนะนะครับแล้วบอกเลยว่า การ์ดจอ Intel นะครับ จุดเด่นของเขาหรือว่าข้อข้ออุ๊ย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  เป็นไงล่ะลื่นของจริงนะครับ จุดเด่นของเขาเนี่ย สามารถเล่นเกมไปด้วยเอาไปยิง stream ไปด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าค่อนข้างเก่งในการยิง stream ค่อนข้างเก่งในการตัดต่อวิดีโอเลยนะครับเนี่ยค่อนข้างคุ้มนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะมาทำรีวิวแยกกันให้ดูด้วยนะครับ นะครับ frame rate ตอนนี้ก็ประมาณหกสิบเฟรมห้าสิบเฟรมนะครับ โอ้ ตอนนี้เราอยู่ที่ อู่ช่างนะครับอู่ช่างนี่ครับอู่ช่าง หกสิบเฟรมอันนี้ตอนกลางคืนนะถ้าตอนกลางวัน frame rate จะพุ่งกว่านี้นะครับ อันนี้แบบขับเฉียดๆแล้วกันเดี๋ยวมันเดี๋ยวจะมีคนทักผมผมไม่ได้เสียบไมค์นะครับ เนี่ยเป็นไง เล่นลื่นเลยนะครับ โอ้ย เดี๋ยวเราจะไปหน้า เลเบลใหญ่กันบ้างนะครับ เป็นไงครับ เล่นลื่นเลยนะ จริงๆเนี่ยสเปคเนี่ยจับคู่กับ ไอ สาม Gen สิบ แรม สิบหก นะ งบหมื่นกลางๆเล่น Fivem ได้เลยแหละนะครับสบายครับผมบอกเลย ค่อยๆไปครับผมไปอย่างชิวๆระหว่างที่ adpok รีวิวนี่ฝนก็ตกด้วยนะครับ ใครอยากให้รีวิวเกมอื่นนอกเหนือจาก Fivem บอกผมได้นะเดี๋ยวผมก็ จะมารีวิวให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ระหว่างนี้ก็จะมีรีวิวแบบเกมที่เขานิยมเอาไปเล่นในปัจจุบันนะครับก็พวก Fivem พับจี Valo Warzone อะไรพวกนี้ครับเดี๋ยวผมจะรีวิวเกมพวกนี้ ให้ได้ดูกันก่อนนะครับส่วนนอกเหนือจากนี้ก็ request มาแล้วกันนะครับ การ์ดจอจะหมดแล้วนะครับผมใครที่กำลังสนใจอยากสั่งประกอบคอมก็รีบทักมาได้เลยนะครับจะหมดแล้ว adpok มีประมาณยี่สิบใบนะครับตอนนี้เหลือเหลือไม่ถึงสิบใบแล้วนะครับเนี่ยก็ รีบตัดสินใจแล้วกันนะครับ ส่วนเครื่องนี้นะครับลูกค้าก็สั่งครบชุดเลย ก็จะตกอยู่ประมาณ สองไปปลายสามต้นๆนะครับพร้อมหน้าจอโค้ง ยี่สิบสี่นิ้วเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์นะครับ เป็นไง ลื่นปึ๊ดๆเลยนะครับ แปดสิบเฟรม ตอนกลางคืนนะตอนกลางคืน ถ้าตอนกลางวันเฟรมน่าจะเป็นหลักร้อยอะครับแล้วก็ต้องปิดเงานะอันนี้ผมเปิดเงานะเนี่ย นะครับโอ้ นี่ครับเล่นได้สบายครับผม Fivem ยังไม่ค่อยเจอปัญหานะครับ อันนี้ลูกค้าบอก ขอ request รูปแบบบล็อกถ่ายคู่คอมข้างในนะครับ <laughs> ได้เลยจัดให้นะผมจัดให้ นี่ครับ Fivem จับคู่กับ ซี พี ยู ไอ สาม ได้ชิวๆครับ ใครสนใจอยากสั่งประกอบคอมนะครับก็ทักมาได้ที่เพจ adpok เลยว่าจะ add ไลน์ ไอ ดี มาก็ได้นะครับมีทุกงบประมาณ นี่ครับ เข้าหน้าเลเบลแล้ว ปุ้น นี่ครับหน้าเลเบล ห้าสิบเฟรมหกสิบเฟรมก็โอเคนะลื่นนะ เนี่ยแล้วถ้าแบบปิดเงาด้วยอ่ะเออถ้าอยากลื่นในเวลาทำ story หรือว่าคนเยอะๆนะครับผมก็แนะนำให้ปิดเงาไปเลย นี่ ปิดเงาครับ โอ้โหร้อยเฟรมมีให้เห็นนะครับ ดูดิ เฮ้ยมุมนี้ เอาไว้ทำปกคลิปดีกว่านี่ร้อยเฟรม ร้อยยี่สิบเฟรมเออ ปกตินะครับทำไมเฟรมมันเยอะเพราะมันไม่ได้แบบมีรายละเอียดอะไรเลยเป็นเป็นแบบโล่งๆนะครับเออแต่ถ้าแบบหันมาทางเนี้ย มันมีพวกไฟมีคน สิ่งก่อสร้างก็เยอะนะครับ frame rate มันก็จะ ลดหลั่นลงมา ยิ่งคนเยอะ frame rate ก็ยิ่ง drop นะครับเป็นปกติเลย มันก็ยิ่งประมวลผลหนักนะครับ เฮ้ยแก๊ง rocket นี่แน่ เห็นไหมครับ เล่นได้อย่างลื่นไหลเลยเดี๋ยวผม test ให้ดูยาวๆสักสิบนาทีเลยแล้วกันนะครับในส่วนของ Fivem ก็เล่นได้สบายครับผม และที่สำคัญยังเอาไปยิง stream ได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวโอกาสต่อไปผมจะไป ยิง stream ให้ดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกับการ์ดจอ Intel นะครับ วิ่ง เราจะวิ่งวนเลเบล ให้ถึงสักสามรอบนะครับ นี่อ่าคนคนคนเริ่มเยอะคนเริ่มเยอะ ดูครับนี่ ลื่นๆครับผมลื่นๆ หรือว่าใครมีงบนอกเหนือจากนี้ก็จับใส่การ์ดจอ สามศูนย์หกศูนย์ ก็ได้นะครับ งบก็จะอยู่ประมาณสอง เอ่อ สองเก้า นะครับ ประมาณ ยี่สิบเก้าเค นะครับ ถ้าสนใจก็บอกได้นะครับ สั่ง adpok ได้อะไรบ้างก็แถมตัวรับ Wi-Fi ห้าจี นะครับ ส่งฟรีนะครับ มีเก็บเงินปลายทางรับบัตรเครดิตรับดิช็อปนะครับ รับ Shopee SPayLater มีทีมงาน ไอ ที Support นะผมรีโมทเครื่องคอยช่วยเหลือเมื่อคอมลูกค้ามีปัญหา นะครับยังไงก็ทักมาปรึกษาสอบถามกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดวิ่งตรงนี้ก่อน เออให้มันถึงสักสิบนาที นะครับแม้ frame rate เจ็ดสิบ เฟรม หกสิบ เฟรม ถ้าแนะนำอยากลื่นนะผมก็แนะนำปิดเงาเล่นเลยนะครับ กับการ์ดจอ Intel นะครับ อ่ายังไงก็ ถ้าใครอยากดูรีวิวเกมอื่นนะผมพับจง พับจี นะก็เดี๋ยวรอดูรีวิวท้ายคลิปได้เลยนะครับ